สูงเนินได้พบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนทั้ง สิบเอ็ด ตำบลในวันนี้ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนะคะ
กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบลพระคุณเจ้าที่เคารพทุกรูป ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารท้องถิ่น นำโดยท่านนายกเทศบาลท่านนายกอบตกุจิก พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลกุจิก พี่น้องประสบนิกร นะครับพ่อขาวแม่ขาวชาวตำบลกุจิกและก็ทั้งอำเภอสูงเนินของเรา นะครับลำดับแรกวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณ เจ้าอาวาสวัด ป่ากุจิก นะครับเป็นอย่างสูงยิ่งพร้อมด้วยพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนที่นี่นะครับจัดเตรียมสถานที่ ให้พี่น้องทั้งอำเภอได้มาสวดมนต์ถวายพระพร สถาบันพระมหากษัตริย์ของพวกเราในวันนี้ นะครับสถานที่เรียบร้อยสวยงามนะครับต้องกราบขอบพระคุณ พระคุณเจ้าพร้อมด้วยพี่น้อง กุจิกเป็นอย่างสูงยิ่ง นะครับเรื่องที่สองนะครับก็ถือโอกาสได้ประชาสัมพันธ์ข่าว นะครับเรื่องแรกเมื่อกี้ก็ได้รับ ทราบข้อมูลจากหลวงพ่อเบื้องต้นนะครับก็คงจะ ได้นำไปแจ้งพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องผู้นำส่วนราชการต่างๆได้ร่วมกันในการที่จะ ทำบุญใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาของเรา นะครับ ก็คงไม่ยากนะครับหลวงพ่อมีศรัทธาเท่านั้นแหละทำได้ทุกอย่าง ขอให้มีศรัทธา นะครับมีศรัทธามีความตั้งใจแล้วก็ทำร่วมกัน นะครับพี่น้องประชากรบ้านเราเนี่ย หลวงพ่อบอกขอคนละสิบบาทเนี่ยก็ได้คนสิบบาทเนี่ยประชากรเราแปดหมื่นเก้าหมื่นเกือบแสนมีประชากรที่มาอยู่ทำงานโรงงานอีก ก็แสนกว่าคน นะครับก็ล้านกว่าบาท ผมคิดว่าพี่น้องชาวสูงเนินเราเนี่ยขยันทำบุญอยู่แล้ว นะครับขอให้บอกเท่านั้นเองขอให้สื่อสารไปให้ถึงเขาแค่นั้นเอง นะครับผมก็จะใช้กลไกของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องอบตทั้งหลายเนี่ยในการที่จะ รวบรวมปัจจัยในระดับตำบลหมู่บ้านร่วมกับทางคณะสงฆ์ร่วมกับทางเจ้าอาวาสทุกวัด นะครับในการที่จะรวบรวม ปัจจัยต่างๆร่วมกับทางคณะสงฆ์อำเภอสูงเนินของเรา ในการที่จะไปถวายร่วมกับคณะสงฆ์ ร่วมในการที่จะสร้างพุทธมณฑลพุทธมณฑลนครราชสีมา ของเรานะครับเรื่องแรกเรื่องที่สองนะครับ มีโอกาสนี้ก็ขออนุญาตสื่อสารไปกับพี่น้อง ตำบลกุจิกแล้วกันนะครับ เรื่องที่ พวกเราได้ เป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของการสร้างท่าเรือบก วันก่อนพี่น้องสุจิกนะครับทางคณะการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้มาดูสถานที่ในการที่จะสร้างท่าเรือบก ที่บริเวณถนนวงแหวน ของพี่น้องตำบลสุจิกนะครับอยู่ด้านในวงแหวนฝั่งแถบติดขามทะเลสอ นะครับก็มีหลายปัจจัยที่ เดิมเลยเนี่ยสุจิกเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งที่เขาจะเลือกทำท่าเรือบกนะครับแต่พอคณะการท่าเรือแห่งประเทศไทยมาดูพื้นที่แล้วเนี่ย ปัจจัยแรกเลยก็คือพี่น้องเราให้ข้อมูลเรื่องน้ำท่วม ทุกปีบริเวณนั้นจะเป็นพื้นที่รับน้ำน้ำจะท่วม ทางการท่าก็ไม่เห็นท่าไม่ดีก็ถอยไปก้าวแล้วถอยหลังออกไปก้าวหนึ่ง นะครับพอมาเรื่องที่สอง ด้านเทคนิค นะครับด้านเทคนิคก็คือ เวลาที่เขาจะเอาท่าเรือเอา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 รางเนี่ยเอาเอาสินค้าใส่รางเนี่ยเขาจะต้องใช้ รถไฟรางคู่ก็คือรถไฟรางคู่มันอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งแถบแถบมิตรภาพ แต่สถานที่ที่ทาง ทางเราศึกษาไว้เนี่ยมันอยู่ฝั่งแถบรถไฟความเร็วสูง ซึ่งมันก็มีปัญหาด้านเทคนิคที่จะทำยังไงระหว่าง จะทำสะพานข้ามมายังไงในการที่จะ ขนตู้คอนเทนเนอร์ข้ามจากฝั่งทางนู้นมาข้ามมาฝั่งฝั่งถนนถนนรถไฟเดิมนะครับก็คือถนนรถไฟรางคู่ที่จะเป็นรางคู่ในอนาคต นะครับก็เป็นปัจจัยอีกปัจจัยที่ ทางการท่าอาจจะไม่เลือกของเรา นะครับก็ก็ยังไม่รู้นะครับก็คงจะต้องศึกษาต่อตอนนี้มีสถานสถานที่ที่เขาเลือกไว้ก็คือสุจิก แล้วก็สีคิ้วแล้วก็หนองไผ่น้ำของอำเภอเมือง ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็มีศักยภาพไม่แตกต่างกัน อย่างสีคิ้วเขาที่ทางถูกเรา นะครับใกล้ๆถนนติดทางรถไฟเหมือนกัน ใกล้ถนนสองศูนย์หนึ่งสีคิ้วชัยภูมิ ของเรา ติดถนนสองเก้าศูนย์วงแหวนรอบนครราชสีมา ของหนองไผ่น้ำก็ติดถนนสองเก้าศูนย์จะอยู่คนละฝั่งกันกับของเราข้ามไปฝั่งแถบติดโนนสูงฝั่งนู้น ก็ศักยภาพไม่แพ้ของเรานะครับแต่ว่าของเรามีมีปัจจัยอื่นค่อนข้างเยอะ ปัจจัยด้านลบก็คือหนึ่งที่เราแพงที่สุด ที่เราราคาเป็นล้านตรงนี้ ที่หนองไผ่น้ำราคาหลักหมื่นที่สีคิ้วราคาหลักแสน นะครับก็ขึ้นอยู่กับการที่จะมาลงทุนถ้าเรา ลงทุนราคาหลักล้านเนี่ยทุนเขาก็เยอะนะครับคนที่จะมาลงทุนก็คิดหนัก อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล่าให้พี่น้องฟังนะครับพี่น้องกุจิกก็ไม่ค่อยสบายใจเนื่องจากถ้ามาสร้างท่าเรือแล้วจะทำให้นา น้ำท่วม นะครับก็ ต้องดูในอนาคตว่าเขาจะเลือกหรือไม่ ถ้าเขาเลือกเนี่ยเป็นปัจจัยที่เขาจะต้องเขาจะต้องแก้ไขปัญหาให้เรา นะครับก็คือทำไงให้น้ำท่วมเรา นะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ย พื้นที่เราค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงก็คือน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมสูงมาก ไม่ท่วมฝั่งนี้ก็ท่วมฝั่งนวนครนะครับมีอยู่สองฝั่ง นะครับก็คงเป็นอนาคตนะครับยังไม่ได้สรุปว่าจะเอาที่ไหนนะครับในสามพื้นที่นี้ก็แจ้งข่าวให้พี่น้องทราบ อีกเรื่องหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอำเภอสูงเนินของเราก็คือ พืชสวนโลกอยากจะเล่าให้พี่น้องคุณตาคุณยายฟังและคุณย่าได้ทราบ วันนี้เนี่ยเราแข่งกับอำเภอคง นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยคะแนนสูงกว่าอำเภอคงทุกเรื่อง แนวโน้มที่เขาคงจะมีโอกาสถ้าเราพูดในเอาใจตัวเองก็คือเขามีโอกาสเลือกเราสูงมาก ก็คือพื้นที่หนองกุงหนองแก้วเขตตำบลหนองตะไก้บ้านหนองพยอมเนี่ยแล้วก็ นะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มีพื้นที่ประมาณสามพันไร่ สามถึงสี่พันไร่เขาจะขอเรา เก้าร้อยห้าสิบไร่เป็นพื้นที่จัดการพืชสวนโลกเหมือนที่หลวงพ่อเหมือนที่พวกเราเคยเที่ยวเชียงใหม่แล้วก็มีงานต้นไม้จากทั่วโลกมาปลูกอยู่ที่นั่น อีกเจ็ดปีข้างหน้าจะเกิดขึ้นที่นี่ถ้าเขาสรุปแล้วเลือกเราแล้วเปอร์เซ็นต์ของเราสูงนะครับพื้นที่ตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่จะเป็น แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครราชสีมา นะครับถ้าเขาเลือกปุ๊บเนี่ยถนนหนทางก็จะตัดเข้าเส้นนั้นเนี่ย เกิดใหม่หมดนะครับบ้านหนองพยอมก็จะเป็น บ้านเนื้อหอมในอนาคตนะครับจะมีนักลงทุนมาเยอะแยะมากมายจะมี ถนนสองสี่ก็จะเป็นถนนยุทธศาสตร์อีกเส้นหนึ่งที่ จะมีความเจริญขึ้นอีกเยอะมากนะครับฝั่งฝั่งแถวมะเกลือใหม่มะเกลือเก่าไปถึงหนองตาไก้ไปจนชนกับ อำเภอปักธงชัยแล้วก็จะเชื่อมโยงกับพระพุทธมณฑลอีสานที่ไอ้พุทธมณฑลพุทธมณฑลโคราชที่หลวงพ่อจะสร้าง ต่อไปรอบวงแหวนเราเนี่ยมันก็จะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น อย่างวงแหวนที่นี่เนี่ยสิผมบอกว่าถ้าเรือบกก็เขาคงเลือกติดล้อวงแหวนเราเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะเลือกหนองไหนนะหรือเลือกเราหรือจะเลือกสีคิ้ว นะครับ ไอ้ พืชสวนโลกก็เลือกไม่ต่างไม่ห่างกับถนนวงแหวนเพราะว่า สามารถที่จะทำถนนเชื่อมจากถนนสองเก้าศูนย์เนี่ยออกจากห้วยตะคอเราก็มีไปโค้งนิดนึงแล้วก็มีถนนตัดลงไปที่งานพืชสวนโลก นะครับเข้าถนนสามสี่ก็ได้เข้าถนนสองสี่ก็ได้เข้าจากถนนมิตรภาพก็ได้ นะครับก็จะเป็นความเขาเรียกว่า เป็นความเจริญที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่สูงเนินของเรานะครับก็ฝากพี่น้องคอยติดตามแล้วกันซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นเนี่ย ที่ทางฝั่งนู้นท่านไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถนนสองสี่คนที่มาจากกรุงเทพเวลาเขาจะมาเที่ยวงานพืชสวนโลกเขาก็ต้องลงมอเตอร์เวย์สี่คิ้ว เขาก็วิ่งจากวงแหวนสี่คิ้ววิ่งตรงเข้าไปถนนสองสี่ เส้นสองสี่ก็จะเป็นเส้นหนึ่งที่จะมีความเจริญเกิดขึ้น แถวฝั่งมะเกลือใหม่มะเกลือเก่าฝั่งเขาฝั่งนู้นก็จะเป็น ที่อยู่อาศัยรีสอร์ทบ้านพักอะไรต่างๆเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอน นะครับถ้าเสร็จจากงานพืชสวนโลกแล้วเขาก็จะใช้เป็นพื้นที่ในการ จัดงานของมหาวิทยาลัยต่างๆมหาวิทยาลัยมาใช้เป็นที่เรียนที่เป็นที่สอนเป็นที่ศึกษาของนักศึกษาในอนาคต นะครับก็ถือโอกาสได้เล่าข่าวดีให้กับพี่น้องชาวสูงเนินได้ทราบในรอบเดือนนี้นะครับเดือนหน้าก็เดี๋ยวไปวัดไหนก็จะได้ไปเล่าต่อครับกราบขอบคุณหลวงพ่อครับขอบพระคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอสูงเนิน